สวัสดีครับ เที่ยวส่องพระเจอกันอีกแล้วครับ วันนี้ได้พระเหมามาเพิ่มอีก1ชุดเล็กๆนะครับ หลังจากที่หยุดไป สักพักนะครับ เพราะว่า กลัวโควิดนะครับ ก็เพิ่งออกเดินทาง เช่าพระนะครับ เดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับว่าได้พระอะไรมาบ้างนะครับ ก็เพื่อนๆพี่ๆเขาต้องการใช้เงินนะครับ ก็ช่วยเหมามานะครับ <coughs> โอ้มีทั้งเหรียญหล่อนะครับ พระผง แล้วก็ รูปถ่ายด้วยนะครับ ก็มาทยอยดูทีละเหรียญนะครับ เริ่มจาก เหรียญแรกนะครับ ไม่แน่ใจว่าเป็น พระครูสุจิตธรรมรักษ์ สง่าสุจิตโตนะ วัดอุบล วนาราม ไม่แน่ใจนะครับ น่าจะสายภาคกลาง เพราะว่า เจ้าของพระเขาเป็นคนนครปฐมนะครับ น่าจะนครปฐมราชบุรีแถวนี้นะ เป็นเหรียญอัปปาก้านะครับ อัปปาก้ากระไหลทอง โอเคครับ เดี๋ยวผ่านไปก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยมาศึกษาที่หลังว่าเป็น หลวงพ่ออะไรวัดไหนนะครับ เดี๋ยวมาดู หน้าเสือก่อนนะครับว่า ได้พระพอจะมีราคาบ้างไหมฮะ มีเหรียญ เป็นแหนบนะครับ พระครูนันทธรรมวุฒิ วัด ปากบ่อพระโขนง ที่ระลึกฉลองสมณศักดิ์นะครับ ก็ถ้าเป็นแหนบสไตล์นี้ก็น่าจะประมาณปี10กว่านะครับ ลักษณะ ยุคนั้นก็จะนิยม ทำแหนบแบบสไตล์แบบนี้นะครับ แต่มีราคาเล่นหาหรือเปล่านี่ยังไม่ทราบนะครับผ่านไปก่อนเลยนะครับ แล้วก็อีกเหรียญโอ้ เนื้ออัปปากาเก่าดีนะครับ รู้สึกน่าจะเป็นแต่สภาพสึกนะครับ สมเด็จพุฒาจารย์โตพรหมรังสีนะครับ ด้านหลังเหมือนยันเขาเรียกยันดวงหรือเปล่าครับเนี่ย แต่น่าจะปีเก่าอยู่นะครับลึกอยู่แต่ผมไม่รู้จักที่นะฮะ เพื่อนๆพี่ๆท่านใดทราบก็รบกวนคอมเมนต์ให้ผมด้วยนะครับ ถือว่าแบ่งปันแลกเปลี่ยนความรู้กันครับ แต่เหรียญผ่านการใช้นะครับ ก็เป็นเหรียญแท้ดูง่ายนะครับ สึก ออกวัดระฆังหรือเปล่าน่าจะเป็นออกวัดระฆังนะแต่ไม่รู้รุ่นปีนะครับ ต่อไปเป็นเหรียญ พระครูสังข บุรารักษ์นะครับ สังขบุรารักษ์อำเภอสังขบุรีมั้งฮะ น่าจะเป็นสายจังหวัดสุรินทร์นะครับ เป็นเนื้อ ทองเหลืองฝาบาทนะครับ อาจจะมีราคานะครับไม่แน่ใจ ต่อไปเป็นรูปหล่อ อำเภอไผ่สาลี นะ อำเภอไผ่สาลีก็น่าจะเป็นจังหวัดนครสวรรค์นะครับ หลวงพ่อโพนะครับ แต่ผมไม่ทราบ หลวงพ่อโพนะครับนครสวรรค์ เดี๋ยว แต่สวยดีนะครับเดี๋ยวค่อยไปค้นข้อมูล มาดูพระกล่องกันบ้างครับ นี่เป็นพระสมเด็จ หลวงพ่อเสงี่ยมจิตโตวัด แสลงใช่ไหมแสลงโทนใช่ไหมครับ แสลงโทน โอ้เป็นสมเด็จปกโพนะครับเนื้อตะกั่วนะครับ แต่ไม่ทราบว่าของจังหวัดไหนนะครับ ขึ้นผิวประหลอดเลยนะครับ เนื้อตะกั่วนี่ถือว่าเป็นมวลสารที่ดีนะครับ เพราะว่ามีฤทธิ์อิทธิฤทธิ์ในตัวอยู่แล้วนะครับเป็น ถ้าทางวิทยาศาสตร์ก็ สามารถป้องกันกัมมันตภาพรังสี จากพวกนิวเคลียร์ได้นะครับพวกนี้ครับ ตะกั่ว โอเคสวยดีนะครับเดี๋ยวผ่านไปก่อนนะครับ ต่อไปกล่องอีกกล่องนึงนะครับ ไม่ทราบที่นะครับไม่ระบุด้วยว่าเป็นของที่ไหนนะครับ แต่ลักษณะน่าจะเป็น พระพรหมหรือเปล่าครับนะฮะมันพอเห็นมีหลายหน้านะครับ แต่เป็นศิลปะเหมือน สมัยอะไรนะแถวเขมรแถว นครวัดนครธมนะครับ น่าจะสายสุรินทร์ศรีสะเกษนะครับ แต่ น่าจะอยู่ในยุคปี10กว่าๆเลยนะครับถึง20นะ ปี17 18ไม่เกิน20ปี25ประมาณนี้นะฮะผมว่านะ ผิดถูกประการใดก็ต้องขออภัยนะครับ โดยส่วนตัวสันนิษฐานนะครับเพราะว่า ผมดมกลิ่นนะครับ <laughs> เพราะว่ากลิ่น ไม่มีกลิ่น หอมๆหลงเหลือนะครับเป็นกลิ่นแบบเก่าแล้วนะครับเนี่ย น่าจะ เพราะกล่องนี้ก็ น่าจะหลายสิบปีแล้วครับเนี่ย ไม่ทราบที่ผ่านไปก่อนนะครับ แต่ก็ถือว่าได้พระ แท้ๆนะฮะแท้ๆ ขอให้แท้ไว้ก่อนนะครับจะเป็นพระย่อยก็ไม่เป็นไรนะครับ ต่อไป โอ้ น่าจะเป็น หลวงปู่เจือนะครับหลวงปู่เจือวัดกลางบางแก้วคุ้นๆเหมือนเคยผ่านตานะครับ น่าจะเป็นรุ่นเปิดพิพิธภัณฑ์หรืออะไรสักอย่างเนี่ยนะฮะ เนี่ยถ้าที่วัดกลางบางแก้วนะครับ นะ เท่าที่จำได้น่าจะมีเนื้อผงที่มาคู่กันนะครับ ทั้งเนื้อผงแล้วก็เหรียญหล่อนะครับ ใช้แทนเหรียญเจ้าสัวก็ได้นะครับ เพราะว่า น่าจะทำ ที่ระลึกนะครับที่ระลึกแล้วก็แจกในงานเปิด หรือสร้างพิพิธภัณฑ์ที่วัดกลางบางแก้วนี่แหละครับ พิธีดีนะครับนี่ฮะไม่น่าทำออกมาขายนะครับก็คือทำไว้แจกทำบุญประมาณนี้นะครับ เนี่ยน่าห้อยน่าใช้นะครับ โอเค มาดูรูปถ่ายของหลวงพ่ออะไรเมื่อกี้เห็นแวบๆนะครับ มีทั้งรูปถ่ายแล้วก็พระเหรียญดูรูปถ่ายก่อน อ๋อหลังยันใบพัด รูปถ่ายหลวงปู่สิมวัดละหารใหญ่นะครับ นะฮะ ก็ถือว่าเป็นรูปถ่ายเก่าอยู่นะครับ เพราะว่าผิวมีประหลอด นะฮะ ก็น่าจะทำ หลวงปู่น่าจะทำไว้แจกลูกศิษย์ลูกหานะครับ นะถือว่าดีนะครับแท้น่าจะแท้ทันหลวงปู่ แล้วก็อีกเหรียญหนึ่งนะครับเหรียญหนึ่งเป็นเหรียญ พระครูประสาทสังวรคุณนะครับ วัดบุษยบรรพตปี 2515อ๋อปีลึกใช้ได้เลยนะฮะ หรืออัปปาก้าเก่านะครับเนี่ยฮะเวลาใช้ดูเหรียญที่มีราคานะครับเทียบเคียงกันก็ได้นะครับ เนื้ออัปปาก้าปี 15นะฮะ ถ้าอัปปาก้าเก่าๆก็จะไม่ขาวนะครับจะเป็นออกอมเหลืองนะครับ นี่ฮะ ปีลึกใช้ได้ครับ ต่อไปเป็นเหรียญ นี่ ญาตแกะแป๊บหนึ่งนะครับ นี่ก็ชอบส่วนตัวครับหลวงพ่อบ้านแหลมนะครับ หลวงพ่อบ้านแหลมแล้วก็หลวงพ่อพลศรีหลัง ท้าวเวสสุวรรณนะครับ โดยส่วนตัวผมก็ ชอบแล้วก็นับถือหลวงพ่อบ้านแหลมอยู่แล้วนะครับ จะเก่าจะใหม่นี่เห็นเป็นไม่ได้ครับหยิบไว้ก่อนนะครับ อันนี้เขียนว่ารุ่นหนึ่งแต่ไม่ทราบว่าออกวัดไหนนะครับ มีไว้ดีนะครับผมว่ามีทั้งท้าวเวสสุวรรณมีทั้งหลวงพ่อบ้านแหลมนะครับ หลวงพ่อบ้านแหลมนี่ปางอุ้มบาทนี่ไม่มีอดตายครับหากินนี่ คล่องนะครับ เหรียญน่าใช้มากครับ โอเคผ่านก่อนนะครับ ก็เหลืออีก 2-3 เหรียญนะครับ ก็จะหมดชุด มาดูเหรียญในเลี่ยมนะครับทีนี้ หลวงพ่อลอยนะครับ หลวงพ่อลอย วัดดอนดำรงธรรม ที่ระลึกวางศิลาฤกษ์ พระอุโบสถอ๋อเหรียญพิธีดีแล้วนะครับ นะเป็นเหรียญที่อาจจะไม่มีราคานะครับแต่ว่า พิธีจัดสร้างก็คือ เกี่ยวกับโบสถ์เกี่ยวกับการสร้างโบสถ์สร้างวิหารเนี่ย ผมชอบไปแล้วนะครับเพราะว่า เป็นเหรียญที่มีพุทธคุณและบารมี เต็มเปี่ยมอยู่แล้วนะฮะนี่ฮะ เลี่ยมมาพร้อมใช้ด้วยนะครับสวยดีครับ ต่อไปเหรียญสุดท้ายนะครับเหรียญสุดท้ายเป็นเหรียญนี่ฮะ ลักษณะเป็นเหมือนพัดยศนะครับ งานจริงด้วยงานฉลองพัดยศ พระครูนันทาภิวัฒน์ วัดกู้ปากเกร็ดนนทบุรีอ๋อครับวัดกู้ ปี18นะครับวันที่4 พค18อ๋อ เหรียญสวยมากนะครับ อ๋อวันที่5นะครับ5 พฤษภานะ เหรียญสวยนะครับ ออกแบบที่สวยมาก คมนี่เป็นหนามแทบจะ บาดมือเลยนะครับ ถ้าสภาพใหม่ๆนี่ผมว่าน่าจะ คมมากรอยปิ้นนะฮะโอ้โหชัดเจน โอเคครับตรงนี้ก็นี่แหละฮะ ได้มาอีก1ชุดนะครับสะสมรวบรวมไปเรื่อยๆครับ ขอบคุณมากนะครับที่ติดตาม รับชมนะครับ ก็ชอบรบกวนกด Subscribe กด ไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับเดี๋ยวจะ นำพระมาลงให้ชมบ่อยๆนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ